สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ ผมมีโอกาสได้มา test drive ครับ ขับทดสอบ คันนี้เป็น body W212 ครับ เป็น E300 Hybrid นะ เป็นตัว212 Facelift นะ เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 4 สูบ เขาก็จะใช้รหัสว่า OM 651นะ แล้วก็พ่วงด้วย ระบบไฮบริดนะ ก็จะมีระบบไฮบริดก็จะประกอบด้วย แบตเตอรี่ไฮบริดนะ power electronic พวกคอมแอร์พวกเนี้ยนะ ก็ประมาณนี้ หลักๆครับ ตัวนี้จริงเป็นตัวที่ผมว่าถ้าเครื่องเขาสมบูรณ์นะ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะ ผมว่าขับสนุก ในทั้งใน body ที่เป็นอยู่ใน body 212 หรือว่าจะอยู่ใน S300 Hybrid นะ2222 เนี่ย ก็ขับดีทั้งคู่ ส่วน อาการที่เคยเจอ เอาวันนี้ก่อนดีกว่านะ วันนี้ผมมาขับทดสอบหลังจากแก้ปัญหาเรื่องรั่วซึมนะรุ่นนี้ก็จะมีเรื่อง ตามระยะนะครับ คันนี้ก็ประมาณแสนกว่าโลละ130,000 โล ก็จะมีปัญหาพวกอย่างที่เคย คุยกันก่อนหน้านี้ไปนะครับ ว่าเรื่องพวกซีลแข็งอะไรเงี้ยนะ พอเข้าใจได้นะ ตามอายุอะไรเงี้ย ตามอายุการใช้งาน คันนี้ก็ทำการเปลี่ยนพวก ชุด ทางฝั่งท่อรั่วไม่ดีนะครับ เปลี่ยน O-ring ซีลต่างๆนะที่เกิดรอยเลื่อรอย <laughs> ไม่ใช่รอยเลื่อรอยรั่ว แล้วก็ พวกยางอ่างนะยางอ่างน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยนะที่มีรอยรั่วซึมอยู่นะ คือในการเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะมีการ ห้อยคานหรืออะไรเงี้ยนะให้ห้อยคานหน้าเนี่ยผมก็โอเค ต้องในการ วิ่งทดสอบเนี่ยหนึ่งเราวิ่งทดสอบ ในเรื่องของรอยรั่วแล้วนะก็ต้องมาดูเช็คพวก ศูนย์ล้อด้วยนะ ว่ามันตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ลองขับดูหลังจาก หรือไปเร่งออกไหมมีไฟเครื่องยนต์โชว์หรือเปล่า หรือว่ามีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่านะก็ในส่วนของวันนี้นะ แล้วก็ มีการแจ้ง ลูกค้าไว้ว่าโอเคมีโช้คเนี่ย4ตัวเนี่ยมีปัญหาอยู่นะก็นิ่มข้างหน้านิ่มข้างหลังดัง รุ่นนี้เพื่อนๆนะใน body 212เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว facelift หรือก่อน facelift เนี่ยถ้าเกิด ท่านเพื่อนตรวจเช็คแล้วลงไป ขึ้นลิฟต์ยกรถดูเนี่ยถ้าเกิดว่ายางแบบตรงหัวเขาอะมันไม่มีแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยวิ่งไปปุ๊บเนี่ยร้อนๆเนี่ยอย่าถ้าเกิดว่ามันได้ยินเนี่ยเพื่อนจะได้ยินเนี่ยตอนนี้ดังอยู่อิดอิดอิดเนี่ย ถ้าเป็นหนักๆนี่คือวิ่งดังตั้งแต่ร้อนๆเลยเฮ้ยดังตั้งแต่เย็นๆเลยไม่ต้องรอร้อนอ่ะ คือวิ่งแป๊บเดียวก็ดังแล้วนะ เนี่ยก็จะดังอิดอิดอิดไม่ว่าทางเรียบก็ดังนั้นเพื่อนนะไม่ได้ว่าเป็นทางแบบ ขึ้นลูกระนาดหรือว่า มีอะไรแบบ มีแบบ ถนนที่ขรุขระอะไรไม่ต้องนะทางเรียบๆนี่ก็ดังละนะ การรุ่นนี้ อันนี้คันนี้ผมก็ตะกี้ก็ตอนที่ถอน เกียร์อะไรเงี้ยก็จะมีกระตุกนิดนึงนะ ก็ เกียร์นี้ก็จะเป็นพ่วงด้วยเกียร์เขาเรียกว่าเป็นเกียร์7 speed นะเพื่อนๆนะแต่ว่าเขาจะใช้รหัสว่า724อ่ะนะ ก็จะเป็นเกียร์ที่พ่วงด้วย ระบบไฟฟ้านะเป็น มี wet clutch มี machine เงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้ามีเกียร์ตกเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตกใจแล้วกันก็ เข้าทำการตรวจเช็คดูว่าขึ้นลิฟต์ยกรถดูว่า มีน้ำมันรั่วซึมหรือเปล่าน้ำมันเกียร์ขาดหรือเปล่านะเอาง่ายๆก่อนนะอย่าเพิ่งไปไกลนะมี fault code ที่เกี่ยวข้องไหมบางทีน้ำมันเกียร์ไม่ได้ระดับนะเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่านะการทำงานก็อาจจะไม่สมบูรณ์ค่อยๆไปทีละ step น้ำมันเกียร์ครบ <laughs> น้ำมันเกียร์ไม่ขาดนะมี fault code อะไรหรือเปล่าไม่มีก็อาจจะให้ทาง dealer หรือศูนย์บริการเนี่ยเขาอาจจะลองตรวจเช็คให้ว่าทำการ adapt หรือว่าสอนเกียร์ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย อย่างเพื่อนๆก็จะได้ก็ต้องอาจจะให้ข้อมูลกับทางช่างเขาด้วยว่า จาก3ไป4กระตุกอย่างเงี้ยหรือว่าจาก3ลง2เนี่ยมีอาการกระตุกนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ว่า เป็นการ scope งานด้วยว่าในการวิเคราะห์อะไรเงี้ยจะได้ชัดเจนขึ้นหรือว่าเพื่อนๆเป็นไปได้ก็อาจจะร่วมทดสอบนะทดสอบเข้ากับ ทดสอบกับ ช่างเขาว่าโอเคอาการเป็นยังไงนะเผื่อว่าที่เราเจอเนี่ยจะเป็นจากใช้โหมด E เงี้ยอาจจะเป็นจากไฟฟ้าไปเครื่องยนต์อะไรเงี้ยนะก็จะได้ เข้าใจตรงกันด้วยนะ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ที่ผมลองก็เหมือนเดิมเขาเนี่ยอย่างออกตัวเนี่ยดังคืดๆนะนอกเหนือจากเสียงข้างหลังดังอะนะก็จะมีในเรื่องในส่วนของยาง แท่นเครื่องแล้วนะที่จะเจอกันบ่อยๆนะแต่แจ้งไว้ให้ลูกค้าทราบแล้วนะ นี่ก็ขับสบายๆเพื่อนในเรื่องของ performance เขาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยก็ ขับดีนะส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้ขับดี ก็จะมี นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เป็นปัญหาที่ น่ากลัวอะไรนะแต่เพื่อนๆพอบอกว่าเป็นE 300พอมีพ่วงคำว่าไฮบริดก็อาจจะมีการวิตกกังวลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าโอกาสเกิดก็มีแต่ว่า ในการถ้าเพื่อนๆใช้รถตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยอาจจะโอเครู้ว่า โอเคเปลี่ยนอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเลือกใช้ อาจจะซื้อมือสองอะไรเนี้ยก็อาจจะต้องดูว่าอาจจะลอง test ขับทดสอบดูว่าโอเค ใช้งานได้ปกติไหมแต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้บอกหรอกว่าใช้ไป3วันหรือว่าเดือนหนึ่งปีหนึ่งจะเป็นอะไรเงี้ยนะอาจจะต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะส่วนเรื่อง เครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกครับก็มีเรื่องรั่วซึมนิดหน่อยหัวฉีดมีบ้างนะ เรื่องซูดรุ่นนี้ก็ ซูดหรือว่าคราบเขม่าที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็อาจจะต้องบอกก่อนว่า เราอาจจะ ช่วยยืดอายุเขาได้นะ อาจจะ อาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยก็เพื่อนๆอาจจะต้องซัดหน่อยนะ ใช้โหมด S ก็ได้นะซัดหน่อยซัดยาวๆหน่อยให้เขาเหมือนว่าเหมือนไล่เขม่าอ่ะเพื่อนนะไล่เขม่านิดนึง ไล่เขม่าออกหน่อยฮะ จะได้ไม่เกิด fault code ขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยไฟเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมานะ ก็อาจจะช่วยกันได้ ก็ ไม่ว่าจะเป็น ตัว212ธรรมดาหรือ facelift นะครับเพื่อนๆก็เหมือนเดิมนะถ้าเพื่อนๆสังเกตได้ว่ามีเสียงดัง กุ๊ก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 เนี่ยตามรอบไอ้ตรงที่เรา วางมือนะเหมือนแถวๆที่วางแขนคอนโซลกลางเนี่ย ก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมเลยสังเกตได้ว่าอาจจะเป็นที่ไอ้ตัว ยางหุ้มไอ้ตัว กากบาทนะที่ตัว เพลากลางอ่ะนะอาจจะมีปัญหาอยู่นะอาจจะมีหลุด มีเสียงดังออกมาอะไรเงี้ยนะแบบ ยังขาดอะแต่ยังขาดไม่หลุดอะขาดไม่หมดอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเกิดว่าเราเข้า รับการ maintenance เนี่ยหรือว่าเข้ารับการ service เนี่ยที่ dealer หรือศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะทำการตรวจเช็คให้อยู่แล้ว ว่าเป็นมีอะไรเสียหายมี เขาก็แจ้งไว้ให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจเองนะครับเป็นลูกค้าตัดสินใจเองว่าอันนี้จำเป็นนะทำไปก่อนหรือว่าอย่างอื่นจำเป็นน้อยลงมามีเวลาอาจจะมาทำเพิ่มอะไรเงี้ยนะ สบายๆครับ เรื่องเบรกเรื่องอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ไม่ได้มีเสียงดังหรือว่ามีอาการเบรกจมเบรกลึกอะไรรุ่นนี้น้อยน้อยมากซีลเพลาขับรุ่นนี้ยากเลยนานๆที ต้องบอกก่อนว่านานๆทีนะเพื่อนๆนะ212 214มีบ้างนะ212นี่นานๆครับ มีพวกช่วงล่างนี่แหละที่จะเจอบ่อยหน่อยนะก็ต้องเข้าใจตรงกันว่าช่วงล่างเนี่ยเขาก็นะ ตามอายุการใช้งานนะบูชแตกบูชฉีกเนี่ยเราใช้งานรถ แต่ละคนเนี่ยขับทางเรียบทางขรุขระอะไรไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะเท้าหนักเท้าเบาไม่เหมือนกัน โอ้ภายในผมชอบนะ ภายในเงียบเลยแหละรุ่นนี้ไม่ได้มีเสียงอะไร แทรกเข้ามาเยอะหรือว่าเสียงลมเสียง สิ่งผิดปกติอะไรเงี้ยนะให้น่ากังวลใจเท่าไหร่ ระบบไฟฟ้าที่น่าตกใจรุ่นนี้ผมว่า ไม่ค่อยมีหรอกนะในบอดี้22น้อย น้อยน้อยมาก มีก็กลัวก็เรื่องไฮบริดแค่นั้นแหละ แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า ปัญหาทุกอย่างเนี่ยเป็นปัญหาที่ สามารถ แก้ไขได้ครับ ก็ อย่างถ้าเป็น ที่ตัวแบตเตอรี่รั่วซึมเนี่ยเขาก็จะมีนะหมายถึงรั่ว มีรอยน้ำยาแอร์รั่วซึมอะไรเงี้ยเขาก็จะมีชุดเป็น shut off valve แยกต่างหากแล้วไม่ได้ว่า ทุกอย่างจะต้องเปลี่ยนทั้งชุดทั้งอะไรหมดนะ ก็ นะบางอย่างก็อาจจะปรึกษาทางศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานได้ครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ กับ คันนี้ผมก็ชอบนะ ขับดีจากกับ E เนี่ย300 Hybrid เนี่ย นิ่งเลย ครับโอเคครับเพื่อนๆยังไงวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับกับนะ ตัวนี้นะ W212 นะ E 300 Hybrid ครับยังไงก็ขอตัวก่อนครับ บาย